สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้ใหม่แล้วครับ มาพ้อกันยามมื้อแลงครับมื้อนี้ครับ ช่วงนี้น้ำก็บกไวพี่น้อง บกไวเป็นตาย้านครับ บกวาบวาบวาบลงครับ น้ำครับ เฮือก็ค้างโคกเบิดครับ เฮือครับ ครับ เฮือครับ มื้อนี้ก็ปลายังบ่หลายดอกพี่น้องช่วงนี้ครับ เพิ่นได้ปลาปากครับ ทางนั้นครับ นี่ครับ อีกลวงหนึ่งครับ บ่แม่นลวงบ่าวด่อนครับ ลำนี้ครับ ลวงเหนือขึ้นไปครับ เพิ่นได้ปลาปากใหญ่พี่น้อง เพิ่นเว้าอยู่ ฝั่งลาว พี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นก็ไหลอยู่ครับ ทางนั้นครับ ทางประเทศเพื่อนบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวด่อนก็มองสามชั้นครับ สามชั้น 18 12 6 คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวด่อนสิพาไปออกมองครับ รู้สึกว่าสิไปใกล้ประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับ ช่วงนี้ครับ เพราะว่าน้ำน้อยครับพี่น้อง น้ำลงหลายครับ ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องไปปล่อยมองนำกันครับ รอบนี้ครับ ไปครับพี่น้องครับ ใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง ช่วงนี้หนาวครับ ช่วงนี้ครับ พุ้นแหละครับ จุดหมายของเขาคือท่อพุ้นแหละครับ ท่ออยู่ประเทศลาวพุ้นแหละครับ ท่อน้ำคลองเพิ่นครับ เบิ่งท่อน้ำคลองบ้านเพิ่นพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ครับ พุ้นครับ สี่เส้นครับ ท่อสูบน้ำเพิ่นครับ ครับ ช่วงนี้น้ำน้อยครับ เฮาไปปล่อยมองไปใกล้บ้านเพิ่นครับพี่น้อง บ้านเพิ่นครับ มีแต่หลังใหญ่ๆครับพี่น้อง บ้านเพิ่นครับ พี่น้องเพื่อนบ้านครับ ไปพี่น้องไปปล่อยมองนำกันครับ เรียบร้อยพี่น้อง ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันครับว่าสิมีจักโตครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยมองไหลไปเรื่อยๆ ครับ นี่มองเฮายังเหลืออยู่พี่น้อง ที่เฮาปล่อยไปก็มองสามชั้นครับ สามชั้น 18 12 6 ครับ อันนี้มองสองชั้นครับพี่น้อง ต่อกัน เพราะว่ามองบ่าวดอนสามชั้นนั้นติดขอนครับ ติดหยังบ่อยู่ใต้น้ำแล้วครับ ขาดถิ่มไปครับ ยังบ่ได้เฮ็ดใหม่พี่น้อง ไปหามองมาต่อครับ พู้นครับ ทุ่นมองเฮาไหลอยู่พู้นครับ แบบประเทศลาวครับ พู้นละ เฮาไหลไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ถึงพู้นละครับ เฮาจั่งสิกู้ครับ ประมาณ 200 เมตรครับ ช่วงนี้ครับ เพราะว่าไปไกลบ่ได้ครับ เพราะว่าอาจมองติดได้ครับ ช่วงนี้น้ำลงหลาย มีหม่องติดหลายครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้อง บัดสาวขึ้นเฮือครับ ว่าเฮาสิได้จักโตครับพี่น้อง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนมีฝนมาครับ ยิบๆ ครับ แต่ว่าบ่แฮงครับ เทิงลมครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ครับ บ่าวดอนก็มาตึกอยู่เบิดคืนหมดแล้วครับ เมื่อคืนนี่ครับ ได้ปลาบ่หลายหรอกพี่น้อง ขายก็ได้เงิน 500-600 ครับ ก็พออึดหลับอึดนอนอยู่แล้วครับ ได้ 500-600 ครับ ก็บ่ได้ปลาอะไรพี่น้อง ได้ปลาโจกตัวหนึ่งครับ เมื่อคืนครับ 4 กิโลครับ แล้วก็ปลาปาก ปลาเปี้ยนล่ะครับ 2-3 โลครับ ปลาโจกเขียวเหรอครับ ปลาโจกเขียวเหรอครับ ตัว 4 โลครับ ทางนี้มันก็ขายกันบ่แพงครับช่วงนี้ครับ ขายโลละ 120 บาทครับ ปลาโจกครับ ปลาโจกเขียวครับ มันคือปลาโจกหน้าแหลมครับ ปลาโจกทรายนี่โลหนึ่งอาจจะ 200 ครับ เพราะปลาโจกทรายนี่มันแซ่บครับพี่น้อง ปลาโจกทราย ปลาโจกหน้าแหลมแหละครับ ปลาโจกเขียวอาจจะบ่ปานใดครับ พี่น้อง บ่าวดอนว่าคลิปนี้มันยาวแล้วครับ 10 นาทีแล้วครับพี่น้อง บ่าวดอนว่าสิให้ติดตามคลิปต่อไปครับ ว่าสิได้ปลาจักตัวครับรอบนี้ครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้นำนะครับ คลิปหาปลาน้ำโขงครับ หาปลาน้ำโขงแถวหนองคายนะครับ อีสานตอนบนครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ